ทำให้เราอยากจัดอันดับ The Best Music Video of the Year นั่นเอง
ซึ่งก็คือ เอ็ม วี ที่แบบว่าถ่ายทำแบบสวยงาม หรือว่าเป็นถ่ายทำที่แบบว่าแปลกใหม่
เออเหมือนแบบมีซี
อ่า
จี หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
ถูกต้อง
Star Best Music Video of the Year ได้แก่
จบได้แล้ว อย่ากลับมาทำลายหัวใจ มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ บ้างไหม
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
ทำไมจะไม่รู้
ก็ใครมันจะไปเข้าใจ
ไม่เข้าใจ
เธอบิดใจฉันไปบิดใจฉันมาบิดกันจะเพลิน เธอบิดแรงเหลือเกินบิดกันทุกวันจนเบี้ยวไปเบี้ยวมา
แจมแจดำแจมว้าวนึกบัดนาวนั้นโดนใจ
แล้วก็ยังมีอีกหลายเพลงเลยนะคะ ที่มีภาพมิวสิกวิดีโอสวยๆ ถ้าพร้อมแล้วนะคะแอบว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นเพลงไหนนะคะ ที่ได้อยู่ในอันดับสุดยอด The Best Music Video of the Year ค่ะ
และที่สุดของ Star Best Music Video of the Year ได้แก่ Music Dance Series แกรนด์ ฮั่น Live to Dance นั่นเอง
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
ไม่จะไม่รู้
ก็ใครมันจะไปเข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ไอเรามันคงไม่รู้หรอก
เธอไม่เคยรู้
ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
เธอไม่เข้าใจ